คนวันนี้เราก็ ออกหมายเหมือนเดิมครับ ออกหมายอยู่ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ให้พานสามารถเขาสายเดียวก่อนครับ เรามาเราก็ยังไม่กลางน้ำมันไหลแรงครับตอนนี้ เดี๋ยวเรายังนะ ชมพานสามารถเขายกยอดีกว่าครับนะคนลุ้น เมื่อกี้เขาได้เยอะแล้ว ปลาชะโดใหญ่ก็ขาดไปแล้ว เรามาถึงพอดีเนาะนะคนเนาะ ชะโดขาดเลย โอ้น่าเสียดาย เอาไปลุ้นก่อนครับอย่าพึ่ง ลุ้นพานสามารถยกยอเลยครับ ติดหรือเปล่าครับนะคน ยังไม่ติดเลย เวลาเราจะถ่ายนี่ ไม่มีหรอกครับปลา ไม่ติดเลย
เย้สวัสดีครับ
นะครับ
พี่น้อง
พานสามารถ
FC ทุกคนคิดถึงกันคือเก่าเด้อ เป็นห่วงเป็นใยคือกันคือเก่าแหละ
นานๆได้ออกทีครับ
กำลังใจกันนะ
แต่พานสามารถเขาออกทุกวันนะครับหมานทุกวัน โอ้ปลายังปลาตอง ปลาตองขึ้นแล้วพี่น้องปลาตองขึ้นแล้วปลาตองขึ้นแล้วพี่น้อง พานสามารถเขาออกทุกวันครับเมื่อวานนี้ก็ได้ปลากระพงไปแล้ว เป็นไงเป็นไง ลุ้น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  โอ้ยปลาไม่อยากออกกล้องครับนะคน ตายแล้ว ไงพานสามารถจะหมานไหมวันนี้
เห็นปลากำลังมา
โอ้ปลากำลังมาตลอดเลยครับตอนนี้
กำลังมาแต่แม่น้ำเจ้าพระยาเดินทางไกล
ไม่ได้เลย เจอปลากระพงก็เปล่าวันนี้ครับนะคน พานสามารถแก้วยิ้มหวานยิ้มหวาน นะครับนะคนลุ้นกันครับลุ้นกัน มีตัวไหมมีตัวไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
มีตัวไหม
เอาแล้ว
นั่นไงพี่น้องปลาตองเข้าจริงๆเมื่อกี้มันขึ้นแล้วเมื่อกี้บอกแล้วครับนี่ นี่นะ ปลาตองอยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นเลย โน่นโน่นโน่นครับนะคนนี้ปลาตองเอาโหตัวใหญ่เลยครับ นี่ปลาตองตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวที่สองป่ะ โอ้ยสุดยอดครับนะคน มาแล้ว ปลาตองใหญ่ได้ลาบแล้วเราลาบแล้วพี่น้อง
ครับเหนียวพี่น้อง้
เอ ยปลาตองเด้อมันเป็นปลาไก่เด้อพี่น้องปลาตองหุ่นน่ะ สวยงามยิ้มหวานพร้อมแก้ว <laughs>
ประมาณ ชะมวยชะมวยชะมวยมาช่วยกู
หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วใส่คาถาพร้อมพี่น้องเอ้ย โหดคักโหดคักโหดเนี่ย เอา ปลาก็มาเรื่อยๆเนาะนาคน นี่เอา ดินตามๆเงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ยบ่ตามเลย อันนี้ก็จะเป็นหมาย สะพานนี้เป็นสะพานที่ยกยากที่เราเคยมามันก็หมานอยู่นะครับนะคนเนาะ
ไม้รับไม้รับ
นี่ครับ น้ำเยอะครับน้ำไหลแรงครับน้ำไหลแรงตอนนี้น้ำไหลแรงเลย ดูดิขายอนี่โยกเยกโยกเยกเลยครับนะคนนี่ พระเอกของเราวันนี้นะครับพระเอก นี่คือพระเอกของเราโอ้ยได้โดบไปแล้ว ข้าวกับน้ำก็กินไปแล้ว ต้องมีแรงต้องมีแรงครับ ตึมตึม
โอ้
โอ้ยหลอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตาย อ้าว
ปาดเงี้ยยังเดียวพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตักปลาปลาตึงเนี่ย
หอนแล้วแดดออกแล้วพี่น้องแดดออกแล้วมื้อนี้ โอ้ย ปลา มันเข้าไปคล้องหน่อยบดบ่พี่น้อง
อยู่นี่ละไอ้ แมคโครมันขุดมันเป็นหลุมเป็นหลุมวางเงาไปมันบ่แก็บ
เอารุ่นต่อครับรุ่นต่อพี่น้อง นั่นกระโดดออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยยังอยู่อยู่น้อง3แต้ม เหลือ2รอดไป1พี่น้องกระโดดออก1โอ้โห นี่แหละครับคนหมานคนหมาน คนหมานครับคนหมานเป็นไงเรียบร้อยเข้าที่ตักไปแล้ว ยิ้มหวานพร้อมพี่น้องโอ้
หวานเจี๊ยะ
เอา เฮ็ดปลาตากแห้งพี่น้องผู้เฒ่าทาอยู่บ้านอยู่ คัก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  เนี่ยไม่ใช่คางดำนะพี่น้องยังเป็นปลานิลอยู่
ปลานิลตาดำ
ยังเป็นปลานิลอยู่ คางดำได้กี่ตัวแล้ววันนี้
เดี๋ยว
ได้1ตัวครับ คางดำมาโชว์พี่น้องกันนะใช้คางดำ
โอ้เลิกไว้แล้ว
เนี่ย
ได้แต่ที่แรก
เอารุ่นต่อพี่น้องเขาต่อเนื่องวะ นี่มาอีกแล้ว1แต้มครับ
ตกไปแล้ว
เอา หลอดน้ำหลอดตาไปแล้วพี่น้องตัวน้อยหลายก็ดีโอ้ย เอาปลากำลังมาครับปลากำลังมาปลามันเข่าคล้องน้อยนี่นี่นี่คล้องน้อยอยู่ทั้งหน้าพี่น้อง
ได้หัวกู
ปลามันเข่าคล้องน้อยมันล่องไปคล้องน้อยเนาะเข่าคล้องน้อยครับ ปลามันเข่าไปคล้องน้อยเวิร์ดน้องนี่ พระเอกของเราคนหมานแห่งปีครับ เอารุ่นต่อพี่น้อง นี่มีแล้วมีแล้วมีรุ่นมีรุ่นนานพี่น้องตะเพียนตะเพียนไซสวยครับตะเพียนไซสวย สวยงามสวยงามดินนาวๆอยู่คุณพี่น้อง โอ้ยล่มกับพัดตีเข่าตะมุนโอ้ตะเพียนสองครับสอง ทั้งใหญ่ทั้งน้อยพี่น้อง นี่เรียบร้อยเรียบร้อยเข่าแต่คายไปแล้วพี่น้องเข่าเนี่ยตักไปแล้วโอเค
ทีละโตตักมันเสียเวลา
เพื่อน
ตักทีละสอง
เอ้ยคนหมานพุ่นเอาคนเอาคนเอาเอ้ยยิ้มหวานพร้อมพี่น้องเอ้ยคนหมานหลาย พุ่น แก้วเอาดินแห้งคืออย่างนี้ เอ้ยคัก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 คนหมัน สุดยอดอีดี ปลากำลังล่องจังซี่นี่เอาลงเก็บปลาแล้วก็ยกเก็บปลาแล้วก็ยกเลยได้พี่น้อง ถ้าช้ามันสิบ่ได้ปลาเนาะมันยังบ่ทันปลาพี่น้อง นั่นมาอีกแล้วตะเพียนหัวเสียบ หัวเสียบเนี่ยนะมันสิบ่หลุดลงพุ่นบ่ มันหัวเสียบขอไว้ออกข้างนอกเลยนั่น ได้บ่น้อพี่น้องได้บ่น้อปลาตัวนี้น้อ นี่ใส่ละปลา นั่นได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่นี่เรียบร้อยเขาเนี่ยตักไปอีกแล้ว ปลากำลังมาครับพี่น้อง เอาปลาเก็บแล้วก็ยกเลยเด้อครับนี่ซาว่าไหนครับจิบ่ทันปลาปลามันก็คานไปเร็วครับ น้ำมันไหลแห้งพร้อมตอนนี้ เอารุ่นต่อเนื่องครับรุ่นต่อเนื่อง ติดอีกบ่ตอนนี้เอ้ยบ่มีครับเปิดนี่บ่มีบ่มี โอ้ย เอาก็สิได้รุ่นดูอยู่แล้วพี่น้องเด้อ ได้รุ่นดูอยู่แต่ผู้เฒ่านี่ติสิเศร้าแหบๆแล้ว คือสิบ่เศร้าดอก
มาแล้ว
ในแนวโดบไปแล้ว เขาก็ให้กินแล้ว
ต้อง
โดบก็โดบไปแล้ว
หันมาดบเชียงชุนบ่เอาอะ
เอา น้องรุ่นอีกรุ่นอีก เอาบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่นาวบ่นิวเลยบัดนี้
รอบเดียว บ่ชะโดก็กระพงมารับ
วนฟังว่าว่าขี้โม้รอด เจ้ากระพงหรือเกิดสะโดว่าซั่นล่ะ
โอ้ยใหญ่เลยว่ะ4-5 โลเมื่อได้3 โลกว่าบ่ขาดเลยแต่ว่าอันนี้ยกขึ้นมามันติดแขวพอดีตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
เอาโดบเข้าไป
อันบ่ติดแขวนี่ได้แล้ว
โดบน้ำก่อนโดบน้ำก่อนตอนนี้พี่น้อง เอามาลุ้นมาลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันลุ้นกันครับ เป็นยังไง ดินหนาวๆวะ เอาบ่มีละสามเปิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอา สามเปิดแล้ว
มานี่ละ เบิดแห้งแล้วพี่น้อง
สามเปิดแล้วสามเปิดแล้ว วันนี้เราก็ให้พานสามารถเขาสายเดียวก่อนครับสายเดียวก่อน
เขาไปแอบ คนเดียวปลาร้าเต็มบ้านแล้ว
เราไม่ต้องนั่น ปลามีกินเยอะครับปลา ช่วงนี้เอาลุ้นต่อ น้อง ดินเอาๆนั่นมันติดต่อ
ต่ออย่างนี้
นี่ต่ออยู่หัน เสาไอ้น่าจะเป็นเสาด่างเขาอยู่หัน
เส้นลวด
ฮะ
เส้นลวด
หมอโลจักเส้นยังเด้อ
เส้นลวด เศษปูนนี่โอ้หุ่นนะขึ้นหัวดำพุดเลย
ขึ้นเฮ็ดจังไดมันขึ้น เอา ปาดเหงือปาดหยังแล้วหน้าดำปีๆแล้วอู้เฒ่า
5 บาทบ่ได้ตักแค่ที่เมื่อยแล้วเด้
โอ้ยบานนี้สิได้ตักบ่เงียบอีกแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
กลาง
คัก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 
ง่ายไปกลางมึง
เอาอีกเปิดหนึ่งย้ายมาพี่ย้ายไปริมนั่นบ่ได้บ่ต้องมีบ่ไหม
บ่มี
คือสิบ่มี
เฮาโยกช่วงสองเฮาโยกไปจนเมื่อยเลยเด้
โอ้ยช่วงเช้าเนาะ
มันได้ช่องไหนล่ะ
มันช่วงนี้มั้งช่วงนี้
ลองเราว่ามันตามสไตล์แล้ว
เอาอีกยกนี่ย้ายมาตรงกลางครับนั่ง
คำบ่โยกบ่ย้ายนี่มันสามารถจะ
เอ้า มันติดท่อนี่แหละครับนี่ นั่นเดว่าสิย้ายติดเลยสองแต้มพี่น้อง ว่าสิย้ายติดเลยสองแต้ม
ติดก็อยู่ต่อ
อ๋อลมพัด ลมพัดแห้งพี่น้องเอ้ยนี่สองแต้มเลยเอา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 กิ่งตกน้ำซะเนาะ เอาได้บ่เนาะได้บ่เนาะ <laughs> ได้แล้วเอา
ปลาอะไรลูกพี่เอ้ยปลาเล็ก ตัวเล็กตัวแหเอาดิ
<laughs> เอามาแล้วสองแต้มว่าจะย้ายติดเลยครับนะคน ว่าจะย้ายมาเลย เย้แก้ว
ตัวน้อยก็กินพี่น้องเอ้ย
สองแต้ม
ปลาข้างดำกินน้ำหมู
อยากได้ข้างดำกับพูดแล้ว สมุทรสาครนี่หลายหมดแล้วมั้งเอ้า
แค่คลองดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาถุงพี่น้องบ่มีเลยเอาอีกเปิดง่ายมาตรงกลาง คักขนาดพี่น้องเอ้ยเศร้าแหบๆแล้วผู้เฒ่า โอ้ที่ตนผู้เฒ่าเท่มาให้แนวดงแนวโดบเลยยังบ่ขึ้นอยู่คักคักคัก
ยามแลงมันต้องดบเชียงชึ่มเด้อ
เออเอา
มาแล้ว
โอ้มันเข่าลมพัดเข่าใต้สะพานเบิดพี่น้องขนาดน้ำไหลแห้งๆนี่เอามามามาตรงกลางมาตรงกลางเอาใหญ่ก่อนพี่น้องนี่ท่านสามารถใหญ่มาตรงกลางก่อนพี่น้อง ตรงกลางเขานี่ละที่ประจำเขาอย่างนะคนของเขาหันละลงนะนี่พี่น้องน้ำหันละลงอยู่
โอ้สวิงก็ขึ้นในนั่นก็
น้ำหันละลงอยู่เนาะท่านสามารถสวิงเปลี่ยนใหม่อันนั้นสวิงอันนั้นข้อหัก
ตันโทษ
หักโป้รถ
ตักเชโดตักปลากายนี่ได้เอง
ได้คือเขาแหละพอแต่ว่ามันเข้า
ขนาดของเฮาเหงาเหงาหาเส้นมันตกเอ็ดเต็ม
แต่สวายมันยังตักได้เนาะ เอา ตามมาแล้ว เอ้ย เลย
2 นาที
นั่นปลาตองมันขึ้นว่อนนั่นอีกแล้ว เห็นบ่ โอ้อยู่ไสล่ะปลาน้องเอ้ย สิเบิดแล้วบ่ปลา ท่านสามารถ
อันนี้สามเทื่อนั่นสามเทื่อบ่มีก็กลับมาเก่า
รถก็แล่นดีพี่น้อง ไปหายกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องช่วงนี้ น้ำมันหลายครับสะพานเขาเคยยกนี่น้ำมันหลายเอ้า ติดบ่ โอ้ยมันน้ำมันไหลแห้งปานบ่มุมพี่มามุมพี่ ไปไปไป เอาไปมุมพี่กันพี่น้อง มุมข้างๆ ว่าปานอยู่หั่น เอ้ยเอา ใหญ่แล้วใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเขาจึงกลับไปว่อนเก่าน่ะ
จังโมง
ฮะ
จังโมง
หลายโมง
ฮะ
ซ้ำหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
เอา
เงียบ
นั่นดินั่นดิมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอา หลอดเสยพี่น้อง
เบิ่งเด้อดิ้นเด้อ
ตัวน้อยหลายหลอดซ้ำ
น้ำตาสิไหลพี่น้อง
หุ่นนี่ตัวน้อยมันนะหัวดำพี่ๆเบ้ออยู่
ต้องลงคลองหาผักบุ้งไปกินแหละ
ปลาคาบกันหลายหลายส่วงโอ้ยแตกวุ่นๆเนาะ
จะลูกแม่มันจะไปใส่
ปลาคาบแพร่พันธุ์หลายขนาด ใกล้จะเต็มคลองแล้ว คือหมู่บ้านนี่แตกอยู่วุ่นอยู่หมู่หมู่อยู่ เนี่ยข่อยว่า เฮ็ดทำยังไงถึงจะได้มันนะ จะไปเลี้ยง
ซื้อแห่ตุ่มตัวเมื่อวาน
เนาะ มันนอกน้ำพร้อมเลยหมู่บ้าน ตัวนอกก็นอก สงสัยสิได้กลับไปบ่อนเก่าพุ่นล่ะพี่น้อง
โอ้น้ำไหลแห้งเลย
น้ำไหลแห้งว่ะ
เบิ่งอันดำๆไหลขึ้น
หุ่นเบิ่งหุ่น ลัก งาไม้ดำๆมันติงงองแงงงองแงงอยู่แห้งบ่แห้งเห็นบ่ สั่นดุยๆๆๆเบิ่งแต่ขาย่อเจ้าเนี่ยนั่น สั่นดุดๆๆๆอยู่นั่น เอา ติดบ่น้อพี่น้อง ติดบ่น้อน้ำไหลแห้งแห้งพี่น้อง เงียบกิ๊บมาปองเก่าพี่ละมา โอ้ยไปสั่งได้คือเก่า สู่ปองเก่าบ่ได้บงส่งพี่น้อง
ได้เวลากลับแล้ว บ่ มัน
ยกตั้งย่อง่ายๆอยู่นี่ ปานผีตองเหลืองพี่น้องเอ้ยนี่ สายยาเขา สะพานนี่มันยกยากก็เพราะอิหยังนี่มันมีท่อน้ำนี่ครับนี่ น้ำประปานี่เนาะเขาเฮ็ดกั้นไว้นี่พี่น้องมันก็เลยยกยาก
ปลายกมันบ่ยากแล้ว
มันก็เลยตักยาก นี่ ท่อน้ำนี่เขาใส่เหล็ก เชื่อมแล้วเขาก็ ล็อกไว้นี่ครับนี่ท่อไอ้ น้ำดำนี่ครับก็เลยเฮ็ดให้ตักยากยกยาก ผู้เฒ่าเมื่อยแล้วผู้เฒ่าแม่ เฒ่าเมื่อยแล้วผู้เฒ่า
เยี่ย10 โมง 4 นาทีเอาอีก15 นาที เนาะ
เนาะพี่น้อง
ขโมยขโมยมึงค่อยกู
ใส่คาถาพร้อมพี่น้องจักคาถาอิหยังมัน โอ้สู่ปองเก่าอะไรพี่น้องมาง่ายมาเทียแรกได้เลยพี่น้องพี่นะ
คาถาเข้าไป
คน เจอคาถาเข้าไป ตักปุ่นดินแนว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 อยู่พุ่นเนาะน้องตักเข้าไป เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเข้าแล้ว เนาะ ปิดท้ายได้สวยครับปิดท้ายได้สวย เปิดถังให้เบิ่งน้ำเนี่ย ได้หลายบ่ เอาโซ่เอาเปิดถังสรุปผลงานให้นาๆคนได้ชมนะ โอ้ย เปิดออกเปิดฝาโอ้ยติดยัง ฝามาตรฐานเพิ่นดีว่ะ เฮ้ยแนวขวามันเฮ็ดคือเหรอวะ คักเหรอวะ
คนต้นทุนต่ำ
โอ้ย พี่น้อง
ประมาณ
เครื่องถังอยู่พี่น้องใหญ่อยู่พุ่นน่ะโอ้ปลาตองก็ได้เด้อพี่น้อง คักคักคักสุดยอดเนาะเครื่องถัง เครื่องถังนี่ก็ได้หลายโลอยู่เด้นี่ เอา
2 โล
ลงไทยนาๆมันได้ชมนะ ฝากเครื่องน้ำเนี่ย
ครับ บานนี้ได้เวลาเมื่อเด้อบานนี้พี่น้องเอ้ยบ่หมานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอ๋กะด้อกะเดี้ยในเด้อพี่น้องบ๊ายบายพุทธปูน
ครับสวัสดีครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
พอได้อยู่ครับเอา
โอ้โอ้
โอ้อีกแล้วโอ้อีกแล้วพี่น้อง ปุ่นปุ่นของแท้พี่น้อง ไอ้ของแท้พุ่นน่ะ ปุ่นได้บักไงเลยพี่น้อง คัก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  เอา อีกตัวหนึ่งตัก
ตัวใหญ่มาแต่สาย
โอ้ยสู่ปองเก่าบ่ได้ตัวนี่ ว่าแล้วมันสู่ปองเก่าบ่ได้ตัวนี้พี่น้อง
ตัวใหญ่มาแต่สาย
เอาว่าสิส่งท้ายได้ส่งท้ายดีพี่น้องตัวใหญ่เอา ได้ส่งท้ายดีตัวใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเอา ส่งท้ายดีพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เป่งๆ เลย
อีก 15 ที
เอา
20 โตก็พอแล้วครับ
ของใหญ่เลยพี่น้อง อ้วนน่ะ
หวานเจี๊ยบ
ครับนะคน เราก็คลิปจะยาวไปเนาะ เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยครับ หากินแบบบ้านๆ สไตล์บ้านๆ แอ๋กะด้อกะเดี้ยกับพรานสามารถเนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ด้วยครับ ช่วยดันช่วยแชร์กันหน่อยครับ ขอบคุณครับ หมานอีกแล้ว กำลังจะตักปลาพุ่นนะพี่น้อง เห็นบ่ข้างหลังผม หมานแจ๋วพี่น้อง หวานเจี๊ยบ